การ <coughs> ปฏิบัติธรรม ก็ทำกัน เป็น ปกติที่ทำกันทุกวัน เหมือนกับว่าเป็นเรื่อง ปกติ เป็นเรื่อง ที่เรา ทำเป็นกิจวัตร ทำเป็น ความต่อเนื่อง ความต่อเนื่อง ก็เลยเป็นลักษณะ ไม่มีหลายเรื่อง เรื่องหลักคือเรื่องปฏิบัติ ตื่นขึ้นมาก็ได้ปฏิบัติ การเป็นอยู่ก็ได้ปฏิบัติ การเกี่ยวข้องกับ พิธีกรรม การเกี่ยวข้องกับ สมมุติ การเกี่ยวข้องกับชีวิตประจำวันก็เลยมีการปฏิบัติ เพราะฉะนั้นเราก็เลย อยู่กับ สติ คือเรามีจุดหมายของการปฏิบัติ คือเป้าหมายของการปฏิบัติ คือทำสติ ให้ตื่นให้เต็มให้มี ให้มาก ก็เรียกว่าจุดหมาย จุดหมายเป้าหมายของการปฏิบัติ ฉะนั้นเราทำทุกอย่างก็เพื่อเป็นการปฏิบัติ ก็เพื่อเป็นการเจริญสติ เป็นหลัก เป็นงานหลัก เป็นงาน สำคัญ เป็นงานฟื้นฟู พระพุทธศาสนา เราก็ มีความ มุ่งมั่น ในการที่จะอยู่กับสติ ที่เรามี กิจวัตรหรือมี ความเป็นอยู่มาก็เพื่อให้ได้อยู่กับ สติ เพื่อให้มีสติ ใครได้ใครเห็นใครพบ ก็เป็นการได้ นำมาเผยแผ่ เพราะฉะนั้นสติที่เราหา หรือที่เป็นหลักการ ของการ ที่จะ ให้เจริญก้าวหน้าเป็นจุดหมายของพระพุทธศาสนาเลยก็ได้ แต่ก็เป็นวาระที่สำคัญ เพราะว่าถ้าไม่มี การเข้าถึงธรรมหรือไม่มีความ ที่เกี่ยวข้องกับสติทำให้จิตใจเรา หรือทำให้เกิดการเข้าถึงธรรม ก็ไม่มีพระพุทธศาสนา ที่มีพระพุทธศาสนาก็เพราะ พระพุทธเจ้าได้ค้นพบหลักธรรมหรือหลักของสติปัฏฐาน หรือหลักของการตื่นรู้ ที่เราเรียกว่าพุทธะก็แปลว่าผู้ตื่น หรือการตื่นรู้พุทธะ ไม่เหมือนศาสนาทั่วไปศาสนาทั่วไปก็คือ ใครมีความรู้ก็นำมาสอน สอนก็เรียกว่าเป็น ศาสนา แต่พุทธศาสนาเรานี้พูดถึงการตรัสรู้ พูดถึงการรู้แบบ การเปลี่ยนแปลงหรือแบบการ ได้ข้ามพ้นหรือได้ เข้าถึงหลักเข้าถึงแก่นเข้าถึงจิตถึงใจ จึงเป็นพุทธะ อันพุทธศาสนานี้ก็เป็นสิ่งซึ่งก็เป็นหลักเป็นแก่นที่เราทำอย่างนี้คือเพื่อให้ เป็นการฟื้นฟูหรือเป็นการเข้าถึงแก่น ของพระพุทธศาสนา แม้แต่การที่ เราสร้างวัดสร้างวาสร้าง สถานที่ต่างๆแล้วก็เพื่อให้เป็นที่ปฏิบัติ เพื่อให้เข้าถึงสติเนี่ยนะสร้างวัดสร้างโบสถ์สร้าง ศาลาสร้าง กุฏิวิหาร ก็เพื่อให้เป็นที่ ปฏิบัติเพื่อให้เข้าถึงแก่น ของศาสนาหรือของหลัก สติปัฏฐานหรือหลักคำสอน เราก็เลยว่าจุดหมายเราอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ว่ามีวัตถุหรือมีเสนาสนะ หรือมี วัตถุที่เจริญ ส่วนมากแล้วสายหลวงปู่เทียนก็ไม่ได้เน้นให้ความเจริญ ทางด้านวัตถุ แต่ให้ความเจริญทางด้านจิตใจ ให้เจริญทางด้าน ให้สติ ให้มีการเข้าถึงธรรมด้วยการ มีสติ ก็เป็นจุดหมายอย่างนั้น หลวงปู่เทียนท่านมาสร้างวัด ทับมิ่งขวัญท่านก็บอกว่าจะเป็นที่ปฏิบัติจะเป็นที่พักผ่อนจะเป็นที่ผลิตผู้รู้ ท่านบอกว่า ต่อไปภายหน้าทับมิ่งขวัญก็จะเป็นที่ปฏิบัติที่ดีที่ดี ไม่แพ้ที่อื่นอะไร ก็เป็นลักษณะ ทุ่มเทแรงกายแรงใจก็เพื่อให้มีการปฏิบัติ เพื่อให้การมีสติ เพราะฉะนั้นเราก็เลย รักษา หรือปณิธานของหลวงพ่อเทียนหรือ เดินตามรอยหรือว่า สานต่อเจตนาที่ท่านได้กำหนด ที่ท่านได้วางไว้ ก็คือการเจริญสติ ฉะนั้นเราก็เลย มีการพัฒนาที่ตัวเรา ส่วนมากเราจะเน้นพัฒนาที่ตัวเรา เพราะว่า ตัวเราเนี่ยแหละจะเป็น ผู้ที่เข้าถึง หรือจะเอาตัวเราเนี่ยเข้าถึง การปฏิบัติธรรมเรียกว่า เป็นสิ่งที่สำคัญก็คือ ทำให้เราได้เข้าถึงธรรม เป็นลักษณะนั้น ฉะนั้นเราก็เลยทำเพื่อให้เราเข้าถึง หรือเพื่อให้มีจุดที่จะ เป็นการได้ เข้าไปถึง สติปัฏฐาน เข้าไปถึงสติเพื่อให้ เกิดความรู้แจ้งรู้จริง เราก็เลยมีการปฏิบัติตาม กำหนดของเรา วันนี้ก็วันที่19พรุ่งนี้ก็วันที่20ก็คงจะได้เก็บอารมณ์ ตั้งแต่วันที่20ถึงวันที่27นะ20 21 22 23 24 25 26ก็ไปสิ้นสุดวันที่26วันที่27แล้วก็ทำวัด ก็จะเป็นลักษณะนั้น แต่เราก็มีการทำวัดเราก็แบ่งเป็นสองภาคส่วน ก็คงเหมือนเดิมส่วนที่ มีการปฏิบัติ ตามกิจวัตรตาม เวลาหรือตาม ปกติก็คืออยู่ที่ศาลา คือมีการทำวัดเช้าทำวัดเย็นเนี่ยนะ ถ้าเรายังไม่พร้อมแล้วก็ ปฏิบัติแบบธรรมดาสำหรับผู้ใหม่บางทีเขา มาแล้วเขายังไม่พร้อมเขาก็จะได้มีเพื่อน นำพาปฏิบัติ เราก็เลยแบ่งเป็นสองส่วน ส่วนที่ต้องการปฏิบัติแบบเก็บอารมณ์ ก็คือตามวันเวลา ส่วนที่ ไม่ต้องการเจ็บอารมณ์ก็คืออยากปฏิบัติ แบบตามกิจวัตรก็คือมีการ ทำวัดเช้าทำวัดเย็นอย่างนี้นะ ก็ดีแล้วก็ลงตัวแล้ว เพราะว่า ช่วง7 วันบางทีก็มีคนใหม่มา บางทีถ้า คนใหม่เขาก็ยังไม่รู้ว่าอารมณ์คืออะไร เจ็บอารมณ์คือเจ็บอะไร ถ้าให้เขาปฏิบัติเจ็บอารมณ์เขาก็ยังไม่รู้ คำว่าเจ็บอารมณ์หรือคำว่า จะปฏิบัติเขายังไม่รู้จักวิธีการยังไม่รู้จักว่า สติคืออะไรเขาก็เลย ยังเจ็บไม่ได้หรือยังต้องการ ทำเป็นเบื้องต้น ก็คือการ ทำวัดมีการปฏิบัติตามปกติ ส่วนเราปรารถนาที่จะ อยู่กับตัวเอง ที่จะอยู่กับ การปฏิบัติที่ต่อเนื่อง ที่อยากจะอยู่กับการ ทำ เป็นลูกโซ่หรือทำเรื่องนี้เป็นหลักก็คือไม่ไปทำหลายเรื่องก็จะเป็นลักษณะ ที่เราเจริญสติเป็นหลัก ก็คือการเจ็บอารมณ์เนี่ยก็เรียกว่าปฏิบัติ แบบอยู่กับตัวสติโดยตรง เราก็คงจะได้ ปฏิบัติได้ ทำหน้าที่นะเพราะว่าสิ่งนี้เป็นสิ่ง สำคัญก็คือการ ที่เราเจริญสตินี่แหละสำคัญ วันเวลาก็เป็นสมมุติวันเวลาก็เป็น สิ่งที่เป็นการเปลี่ยนแปลง ส่วนใจเราหรือตัวเราจะเน้นเรื่องสติ จะอยู่ที่ไหนจะ วันเวลาเปลี่ยนยังไงแต่ใจเราก็ยัง อยู่กับสติเรียกว่ามีสติเป็นที่ตั้งนะ ฉะนั้นเราก็คงไม่ ได้พูดอะไรมากส่วนมากแล้วก็เข้าใจหลักกันแล้ว ก็คงจะได้ปฏิบัติกันไปเลยนะวันนี้